ผู้ที่ติดตามผมหลายท่านบอกว่าคนไทยเนี่ยโชคดีแค่ไหนที่ได้ลุงตู่เป็นนายก หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้
ถ้าอยากเป็นนายกไหม
คือถ้าเลือกผมก็เป็น ถ้าไม่ถ้าประชาชนไม่เลือกผมก็ไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้น
ประชาชนถ้าท่านเป็นนายกท่านอธิบายให้ผมฟังเลยว่าท่านจะเข้ามาทำยังไงที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งลดแมป
ผมบอกไม่ได้หรอกนะครับ ส่วนผมเข้ามาผมจะทำทันทีแล้วกัน
มีวิธีที่จะทำแต่บอกไม่ได้
อ่าไม่ใช่บอกไม่ได้บอกได้ แต่ว่าผมยังไม่บอก
อ๋อยังไม่บอก
อ่า
เอ่อยังไม่บอกก็ต้องรอดูใช่ไหม
เราดูก่อนต่อไป ให้ผมได้เป็นก่อนนะ
ผู้ที่ติดตามผมเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกพรรคไหน รักพี่เสียดายน้อง แต่สิ่งที่เหมือนกันหมดก็คือใครก็ได้ที่ไม่ใช่ลุง สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่าเลือกเชิงยุทธศาสตร์ มีตรรกะในการเลือกยังไงที่เตะสกัดสองลุงไม่ให้เข้าทำเนียบอีก และทั้งหมดเป็นการแสดงความเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจตามมาตรา สามสิบสี่ ไม่ใช่ว่าผมไม่รักลุงแต่ Subscriber ส่วนมากเขาไม่รักลุงเท่าผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Subscriber ช่องนี้ไม่อยากเห็นลุงกลับทำเนียบ และลุงเนี่ยเติม S ด้วยนะ และอยากให้ผมวิเคราะห์ว่าจะโหวตยังไง จะมีการโหวตเชิงยุทธศาสตร์ยังไงที่ไม่ให้ลุงกลับทำเนียบ หมายความว่าไม่ได้เป็นแม้แต่รองนายก สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกก็คือเพื่อไทยไม่มีทางแลนสไลด์ ไม่มีทางที่จะได้สสถึง สองร้อยหกสิบห้า คนเป็นพรรคเดียวในรัฐบาลชุดหน้า เป็นแค่คำปลุกขวัญสร้างกำลังใจสร้างกระแส ยังไงรัฐบาลหน้าจะต้องเป็นรัฐบาลผสมอย่างน้อยสามพรรค ก็คือเพื่อไทยกับประชาชาติเนี่ยมาด้วยกันอยู่แล้ว ในความเห็นของผมเนี่ยเพื่อไทยน่าจะเล็งเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ และผมมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเพื่อไทยจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหน้า แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมทิ้งไว้ที่ท้ายคลิป และหยุดดราม่าได้แล้วว่ามีแคนดิเดตนายกคนนั้นคนนี้ คนที่จะเป็นนายกถัดไปมีโอกาสเป็นแค่สองคนเท่านั้น ไม่มีคนอื่น หนึ่งก็คืออุ๊งอิ๊ง ไม่มีคนอื่นในพรรคเพื่อไทย และสองลุงตู่ และขึ้นอยู่กับชนชั้นกลาง คนอย่างคุณนี่แหละ คนที่ชอบดูช่องผมนี่แหละ คนที่ใช้ความคิด คนที่ไม่ได้ปักธงเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าจะเลือกใครคือผู้ที่ตัดสินว่าใครจะได้เป็นนายก และศึกรักพี่เสียดายน้อง คุณต้องเข้าใจความจริงอยู่อย่างว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลนั้นแย่งคะแนนกัน ทั้งสสปาร์ตี้ลิสต์และสสเขต มีฐานเสียงเดียวกัน โดยเฉพาะวัยที่อยู่ระหว่าง สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ไอ้วัยที่ต่ำกว่า สี่สิบห้า เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขาเลือกก้าวไกลเขาไม่เปลี่ยนหรอก แต่ไอ้วัยรุ่นผม Gen X แล้วก็ปลาย Gen Y นี่แหละเป็นกลุ่มที่อยู่ในฐานเสียงของเพื่อไทยและก็ก้าวไกล และต่อให้สองพรรคนี้มีสสรวมกันได้ สองร้ อยหกสิบห้า ก็ยังไม่ใช่ข้อสรุปไม่ใช่คำตอบ มันขึ้นอยู่กับสมการ Tony และสมการ Tony ที่ผมพูดถึงนั้นเป็นแบบจำลองสมองของคุณ Tony วูดซัม ประเด็นมันมีอยู่นิดเดียวก็คือเพื่อไทยไม่ประกาศจุดยืนที่ชัดเจน คือไม่มีความชัดเจนว่าจะเอาลุงหรือไม่เอาลุงกันแน่ ทำให้ชนชั้นกลางจำนวนมาก โดยเฉพาะวัย สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เนี่ย สวิงไปก้าวไกลแล้ว เพราะว่าก้าวไกลนั้นเขาชัดเจนในเรื่องนี้ มีบางส่วนก็เลือกไทยสร้างไทยที่มีความชัดเจนเช่นกันว่าไม่เอาลุง ผมเชื่อว่ามีผู้สมัครสสของเพื่อไทยหลายท่านที่อึดอัดกับความที่ไม่ชัดเจนว่าจะเอาลุงหรือไม่เอาลุง บางท่านก็อยากจะให้ประกาศออกมาเลยว่าไม่เอา จะได้ไม่เสียฐานเสียงให้กับก้าวไกล คุณจะต้องเข้าใจจุดยืนของแต่ละพรรคนอกจากเพื่อไทยแล้ว ก็คือประชาชาติ เรียกว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดของเพื่อไทย ทั้งสองพรรคยังเหยียบเรือสองแคม ขณะที่เสรีรวมไทยไม่เอาลุงตู่แต่เอาลุงป้อม ส่วนก้าวไกลกับไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ซึ่งมีคุณสิทธาเป็นเลขา อันนี้ชัดเจนว่าไม่เอาสองลุง และสุดท้ายภูมิใจไทยประชาธิปัตย์หนุนสองลุง แต่อย่างที่ผมบอกว่าหนุนให้เป็นรัฐบาล แต่ไม่พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านร่วมกับลุงทั้งสอง พร้อมที่จะสละเรือลุง เพราะไม่ถนัดงานทางด้านตรวจสอบ ถนัดงานทางด้านใช้งบประมาณมากกว่า ไอ้ไดอะแกรมอันเนี้ยมันมีความสำคัญมากและคุณตั้งใจฟังให้ดี มันมีศึกสามก๊กกับอีกหลายซุ้ม ก๊กใหญ่ก็คือเพื่อไทย มีโอกาสกวาดสสมากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ ส่วนก๊กสองกับก๊กสามนั้นพอๆกัน ก็คือฝั่งก้าวไกลรวมถึงไทยสร้างไทยด้วย กับฝั่งลุงจะมีสองหรือสามพรรคแล้วแต่ มีโอกาสสูสีกันก็คือ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ทีนี้มันมีอีกหลายซุ้มที่รอเสียบ จะมีสสระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ สมการ Tony เนี่ยมันเกิดทางสองแพร่ง ว่าจะต้องเลือกซ้ายหรือขวา ไม่เลือกไม่ได้เดี๋ยวชนสามแยก จะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเท่านั้น ก็คือต้องเลือกก้าวไกลหรือเลือกลุง ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วค่อยไปเลือกพรรคที่รอเสียบอีกส่วนหนึ่ง ทีนี้ไอ้ศึกระหว่างสายเลือดพี่น้องเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อไทยได้เยอะ หมายความว่าก้าวไกลจะได้น้อย ถ้าเพื่อได้ได้สองร้อยสามสิบ ก้าวไกลก็จะได้เจ็ดสิบ ก็มีแนวโน้มว่าพรรคลุงได้มากกว่าก้าวไกลถูกไหมครับ สมการ Tony ก็เอียงไปทางขวา โดยเฉพาะถ้าเกิดพี่ Tony อยากกลับบ้านเร็วๆ ก็ต้องยอมลุง ให้ลุงเป็นนายกต่อสักสองปี แล้วก็พ่วงพรรคที่รอเสียบเข้ามาให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดเพื่อไทยได้น้อย ก็หมายความว่าก้าวไกลจะได้เยอะ ถ้าเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก้าวไกลก็ได้หนึ่งร้อยสิบ สมการ Tony ก็เอียงไปทางซ้าย ดับฝันพี่ Tony ที่อยากกลับบ้านเร็วๆ แล้วก็ดับฝันสองลุงด้วย พอเอียงไปทางซ้ายรับก้าวไกลแล้วก็จะไปรับพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาเสียบเพิ่ม และถ้าเกิดคุณสังเกตให้ดี สไลด์แรกที่ผมโชว์นั้นมันมีกากบาท และกากบาทใช้ปากกาสีส้ม มันขึ้นอยู่กับชนชั้นกลางอย่างคุณที่จะเลือกยังไง ผมประมาณว่ามีถึง สองถึงสาม ล้านคนที่กำลังสวิงโหวตระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล ถ้าคนกลุ่มนี้เลือกเพื่อไทยก็มีโอกาสที่ลุงจะเป็นนายก โดยเฉพาะถ้าอยากเห็นพี่ Tony กลับบ้านเร็วๆ ถ้าชนชั้นกลางกลุ่มนี้โหวตก้าวไกลเยอะ อุ๊งอิ๊งก็จะได้เป็นนายก ทีนี้พี่ Tony ก็กลับบ้านช้าละ สรุปวิธีโหวตสกัดลุงของชนชั้นกลาง หนึ่ง บัตรบัญชีรายชื่อเลือกก้าวไกลหรือไทยสร้างไทยก็ได้ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบสอง เพื่อให้สมการ Tony เอียงทางซ้ายไม่เอาสองลุง พร้อมกับดับฝันพี่ Tony จะกลับบ้านเร็ว แต่เติมฝันให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก ส่วนบัตรเลือกตั้งเขตเนี่ยคุณจะต้องฟังให้ดี ถ้าพื้นที่นั้นผู้สมัครก้าวไกลไทยสร้างไทยไม่เป็นตัวเต็งเลย คือไม่อยู่หนึ่งในสองของตัวเต็ง ขณะที่เพื่อไทยเขาอยู่หนึ่งในสองของตัวเต็งในเขตนั้น คุณต้องเลือกเพื่อไทย แต่ถ้าก้าวไกลหรือไทยสร้างไทยเป็นตัวเต็งหนึ่งในสองเมื่อไหร่ คุณก็ต้องเลือกพรรคที่ประกาศชัดว่าไม่เอาลุงทั้งสองคน สรุปคาถาสกัดลุงให้ปลูกสวนส้ม ถ้าเขตไหนมันเป็นดินเหนียวปลูกส้มไม่ขึ้น ก็ต้องลงมะเขือเทศ ท้ายคลิปอย่างที่ผมบอกเพื่อไทยมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันต้องอธิบายด้วยลุงตู่ equation เอาไว้รอคลิปหน้า ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ ทำไมโรงพยาบาลถึงมีงานล้นไม่เหมือนโรงพยาบาลสมัยก่อน ทั้งๆที่ประชากรก็ไม่ได้เพิ่มมากกว่ากันเท่าไหร่ แต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยทำงานล้นเลย อันดับแรกก็คือคนอายุยืนขึ้น ก็คือแก่ตายเนี่ยตายช้าลง เมื่อก่อนคนเขาแก่ตายอายุ เจ็ดสิบสอง ปัจจุบันแก่ตายอายุ แปดสิบ โดยเฉลี่ย และช่วงที่ป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี เบาหวานหัวใจอัมพาตความดัน สมองเสื่อมทั้งหลายแหล่รวมถึงมะเร็ง คนป่วยเป็นโรคเหล่านี้ยาวนานขึ้นก่อนจะเสียชีวิต เดิมทีเดียวโดยเฉลี่ยแล้วเขาจะป่วยกันอายุ หกสิบห้า ไปแล้ว ถึงจะเริ่มกินยาเบาหวาน ลดความดันอะไรต่างๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้ค่าเฉลี่ยมันลดลงนะ เดี๋ยวนี้ ห้าสิบสาม ก็เริ่มกินยากันละ แล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าเมื่อก่อนเขากินยา หกสิบห้า แล้วไปตาย เจ็ดสิบสอง มันก็กินประมาณ แปด ปี ปัจจุบันเนี่ยกินยาตั้งแต่ ห้าสิบสาม แล้วไปตายอายุ แปดสิบ และสุดท้ายก็คือระยะป่วยติดเตียง สมัยก่อนเขาป่วยติดเตียงได้ หก เดือนก็ตาย แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ของโรงพยาบาล สามารถยื้อคุณให้ติดเตียงได้ยาวนาน เสียค่าใช้จ่ายยาวนาน แทนจะครึ่งปีตาย ยื้อได้โดยเฉลี่ย สี่ ปีครึ่งก่อนที่จะตาย และถ้าเกิดคุณอยากจะชมคลิปก่อนหน้าก็อย่าลืมคลิกลิงก์ที่ผมลิงก์เอาไว้ในขณะนี้เป็นชุดสุขภาพ และนี่เป็นพื้นที่โฆษณาที่คุณไม่จำเป็นต้องดูไม่ได้บังคับให้ดูกระโดดข้ามหรือปิดคลิปไปเลยก็ได้ ผลิตภัณฑ์ของ Loy's Choice ที่มีอยู่ในขณะนี้ก็คืออาหารที่ผมแนะนำให้กินคุณซื้อจากเจ้าไหนก็ได้ แต่ถ้าต้องการสนับสนุนช่องนี้ก็ซื้อจากน้องชายผม อาหารออร์แกนิกผมก็บอกวิธีทำไว้แล้ว แต่ถ้าขี้เกียจทำก็สั่งซื้อได้ น้ำมันมะกอกมีคนถามถึงเยอะมากว่าจะดูยังไงว่าเป็นของแท้ ให้ผมไปเลือกมาแล้วเอามาขายให้หน่อย ในราคาที่ยุติธรรม แล้วก็ค่าส่งที่ยุติธรรมก็คือค่าส่งตามจริงไม่ได้บวกเพิ่ม และที่ขายดีมากก็คือโกโก้นิปส์โกโก้แมสเป็นอาหารที่ผมกินทุกมื้อ แม้ว่าเดือนหนึ่งผมจะกิน ยี่สิบห้า มื้อ และหลังมื้อทุกมื้อผมกินโกโก้แมส แล้วก็กินโกโก้นิปส์ในถ้วยโยเกิร์ต รวมถึงผงเบอร์รี่พลัสที่ผมเป็นคนปรุงเอง คิดส่วนผสมเอง ให้ได้ทั้งคุณค่าและก็รสชาติที่กลมกล่อม คุณลองชิมสักครั้งหนึ่งคุณจะรู้ว่ามันแตกต่างจากผงเบอร์รี่ที่มีอยู่ทั่วไป ส่วนคนที่ชอบ Bulletproof Coffee ในแบบของผมก็คือผมใส่กี ผมไม่ได้ใส่ เอ็ม ซี ที Oil เพราะว่ารสชาติของกีของแขกนั้นมันดีกว่า ผมชอบอาหารแขก แล้ววิตามินมันก็เยอะกว่าด้วย ไอ้น้ำมัน เอ็ม ซี ที Oil นั้นมันสำหรับมือใหม่หัด ไอ เอฟ คนที่หัด ไอ เอฟ แล้วหน้ามืดไม่มีไม่มีแรง มันถึงต้องใช้ เอ็ม ซี ที Oil นอกจากนี้วิตามินที่ผมเน้นแล้วเน้นอีกว่ามันสำคัญที่สุด ถ้าคุณมีงบกินอาหารเสริมแค่วันละสิบบาทเนี่ย คุณจะกินอะไร และคำตอบที่ผมบอกทุกครั้งก็คือวิตามินดี เอาสิบบาทไปซื้อวิตามินดีให้หมด ไม่ต้องซื้อวิตามินตัวอื่นเลย แล้วผมก็เน้นกาแฟ กาแฟป่า กาแฟที่เมล็ดมันโตช้าๆ โพลีฟีนอลที่มาจากกาแฟป่านั้นมันมากกว่ากาแฟที่ปลูกจากไร่ สองสาม เท่า โดยที่คุณรับคาเฟอีนเท่ากัน สามารถสั่งซื้อตาม ไลน์ ไอ ดี ที่เห็นบนหน้าจอ ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แต่คอมเมนต์ที่จะโผล่มาเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ที่ท้ายชื่อเขา ก็คือผู้ที่จ่ายรายเดือน สมัครค่าสมาชิกเดือนละ หนึ่งจุดเก้า เหรียญ